สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาผ่าสาโทของเรานะครับ วันนี้จะเอาเหล้าผ่าก่อนเนาะ ซื้อ เหล้ามานี่ละ นี่ ผ่าถังละกึ่ง เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยนะครับ เอาใส่ได้อยู่ สิบเอ็ดคืนนะครับ กับสิบวัน เดี๋ยวจะเปิดถังดูนะครับ โอ้โห ดูครับ ข้างขาดหมดเลยนะครับ นี่นะบอกแก้วนะ หอมสดๆ อื้อหือ ทีเด็ด มาดูถังนะครับ โอ้โหหมดแตกต่างกันเลยครับ เข้านี่หดเข้าไปเป็นก้อนหมดแล้วนะครับ ขอบข้างนี่ขาดไปหมดละ เดี๋ยวจะเอา เหล้าผ่าก่อน สัก ห้าวันนะครับเราจะเอาน้ำมาผ่ากำหนึ่ง จะไปบอกใครเนอะ เดี๋ยวตำรวจจะมายับ ถังแรกนะครับ นี่ เอาเหล้าเขาพาไว้ละ ถังละครึ่งขวดนะครับ อันนี้ก็ครึ่งขวดเหมือนกัน นี่นะครับ กดตู้น้ำบูดบูดบัดบัดนั่นเนอะ แหมห้าวันนะครับ จะเอาน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าน้ำสะอาดมาผ่ากำเนอ นี่ ปิดฝาถังไว้ก่อนนะครับ สุดเด็ดสุดเด็ด แหมห้าวันผ่านนะครับ ไว้เจอกัน สงกรานต์นี้ หากอยากชิมมาแอวหาหนุ่มป่าไผ่ได้นะครับ